กระโดดเท้าสวยๆหน่อย
ไม่เอา
นี
ตามมาลูก่ ตามมา
เอาลง
เอา
ไม่ไป
โดดมาโดดมา
มาทางนี้เนี่ยเอา
โดดมาโดดมาโดดมา
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
โดดมา โดดมา มา โดดลูก มามา โดด โดดโดด
โดดโดดโดด
โดด โดด
โดดแล้วเอา
โดด โดดมาหาแกนนี่
โดดโดดโดด
โดดมาโดด
ไป ไปด้วยแล้วไปด้วยแล้ว
ไปซ้าย มาพี่ ไปซ้าย
<laughs>
ถ่านมันหมดแค่นี้จริงๆเหรอลูก เหนื่อยเหรอ เฮ้โยวุ่นวายสตอรี่ Channel EP นี้ผมจะพาน้องหมาไปล่องแพตัวไหน เท่านั้นเองตอนนี้
มาแล้วตัวไหนตัวไหนตัวไหน ลุ้นมากเลยครับ
เดี๋ยวกันนะ คือจะบอกก่อนว่าเรามีข้อจำกัดนะครับเพราะว่าวันนี้ตอนนี้ค่อนข้างจะร้อนนะครับพี่ๆซึ่ง2ตัวที่ถูกคัดเลือกก็คือน้องข้าวเหนียวแล้วก็แม่สวยนะครับแต่ว่าคิวที่จะต้องถึงคิวอาบน้ำตอนนี้คือคิวของข้าวเหนียวตัวเดียวเพราะสกปรกมากนะครับพี่ๆอาจจะตั้งคำถามว่าทำไมถึงไม่เอา4ตัวไปเลยผมก็จะบอกว่าตอนนี้มันค่อนข้างร้อนการเอา4ตัวออกไปแล้วก็เราวันนี้คุณยายไม่พร้อมนะครับเพราะคุณยายไม่สบายนะครับพี่ๆจริงๆนัด คุณหมอบอกว่าห้ามคุณแม่เดินทางไกลนะครับเรามีทีมงานผมกลัวว่าการเอาน้องหมาออกไป4ตัวพร้อมทีมงานอีกแค่4ชีวิตเนี่ยจะทุลักทุเลเกินไปแล้วก็อาจจะเกิดอุบัติเหตุอาจจะทำน้องหมาหลุดนะครับเนื่องด้วยเป็นสถานที่ท่องเที่ยวอาจจะเกิดอุบัติเหตุเพื่อความปลอดภัยผมเลยจะจำเป็นจะต้องเอาน้องหมาไปแค่1ตัวซึ่งตัวนั้นที่ถูกเลือกคือน้องข้าวเหนียวนะครับเพราะว่าข้าวเหนียวสกปรกและชอบเล่นน้ำนะ
โอ้โหนี่ไง เหมือนรู้นะที่
แล้ว4 ตัวแล้วเอายังไงเนี่ย
เหมือนรู้เหมือนรู้
มาเหนียวมาเหนียวมาเหนียวมา
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
เหนียวมาเหนียวมา
มาแล้วมาแล้ว
เดี๋ยวให้ยายมาปล่อยนะโอ้ยโอ้ยเหนียวมาเหนียวมา
เอา
ลาลักลาลัก
อะไรอะไร ไอโหลด
แม่เกี้ยงเหลือตนแม่มาปล่อยเอาเด้อ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวกระจกแตก เอา เดี๋ยว ไปล่องแพกัน
ไป
โอ้ โอ้ตรงที่รุดสถานที่ที่เรากำลังจะไปตอนนี้นะครับมีชื่อเรียกว่าหนองเลิงนะฮะพี่ๆอยู่ในอำเภอพรเจริญจังหวัดบึงกาฬนะครับก็ใครที่เดินทางมาที่ มาเที่ยวปู่อือลือนะฮะมาขึ้นถ้ำนาคาก็สามารถเดินทางมาเที่ยวที่ห่างน่าจะห่างจากตรงนั้นประมาณ 50 โล แต่ว่าห่างจากบ้านผมประมาณ 10-15 โลโดยประมาณนะครับพี่ๆก็สามารถ พิมพ์ใน Google ว่าล่องแพหนองเลิง จังหวัดบึงกาฬมาได้เลยนะครับพี่ๆก็ EP นี้ผมจะพาน้องข้าวเหนียวเยี่ยวราดนะครับ ไปเที่ยวให้สาแก่ใจนะครับพี่ๆเหตุผลที่เป็นน้องข้าวเหนียวตัวเดียวนั่นคือความปลอดภัยล้วนๆเนื่องด้วยตอนนี้เรามีทีมงานแค่ 4 ชีวิต การที่4
Okay.
ชีวิตก็คือตากล้องนะครับพี่ๆมีผมนะครับ แล้วก็มีด้านหน้า 2 คนนะฮะอยู่ด้านหน้านะครับ เป็นฝ่ายควบคุมนะครับ
นี่
ก็คือเป็นคนช่วยดูแลน้องหมา การที่ผมจะเอาน้องหมาออกมา 4 ตัวพร้อมกันด้วยเป็นสถานที่ท่องเที่ยว ถ้าเกิดการหลุดหรือการอะไรเหตุอุบัติเหตุขึ้นมาด้วยน้องดื้อใช่ไหมแล้วมันพลาดขึ้นมาอาจจะหมายถึงชีวิตของน้องก็ได้นะฮะผมก็เลยคำนึงถึงเรื่องความปลอดภัยก่อนเป็นอันดับแรกนะครับพี่ๆตอนนี้เรากำลังเดินทางไปนะครับ อยากเล่นน้ำไหมหนูอยากเล่นน้ำไหมครับ ข้าวเหนียวอยากเล่นน้ำใช่ไหมมันร้อนนะต้องพาไปเล่นน้ำหน้าร้อนต้องพาเล่นน้ำเอาไม่หอมแก้มลุงเก่งบ้างเลย
โอ้มาหอมแก้มตากล้องโอ้โอ้โอ้
หอมแก้มลุงเก่งบ้างหน่อยลูกหอมแก้มลุงเก่ง
หอมแก้มลูกเก่งมา
หอมแก้มหน่อย เออโอ้ยรัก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  แต่ว่าจริงๆแล้วตรงเนี้ยเราเคยมาถ่ายแล้วครั้งหนึ่งนะฮะก็คือเราเคยพาน้องข้าวสากมาถ่ายตั้งแต่ข้าวสากเป็นเบบี นะครับพี่ๆตอนนั้นก็ข้าวสากยังแบบ ขนส่งง่ายขนย้ายง่ายไปง่ายก็ยังสามารถเดินทางได้ง่ายๆอะไรจะมาซบขนาดนี้ เป็นไรลูกมาซบขนาดนี้ ห้องนอนปะเนี่ย ไม่มาไม่มาไม่มานั่งข้างหลังอะดีแล้วนั่งข้างหลังอะดีแล้วอุ้ยน้ำลายไหลใส่แขนนะเหนียว
<laughs> น้ำลายไหล
เดี๋ยวเราจะต้องไปติดต่อแพรก่อนนะครับพี่ๆอยากไปติดต่อแพร ไปติดต่อ ต้องอุ้มเอา
หลานสั่งหยังบ่กับข้าวบ่
อ๋อ
ละเศร้านั่นลูก
ติดต่อแพรตรงนี้เห็นบ่ครับ
จ้า นี่แหละเจ้าของ
ผมเอาน้องหมาลงไหนบ่ครับตัวหนึ่ง
ได้อยู่จ้า
เป็นชั่วโมงบ่ครับ
จ้า
ชั่วโมงเท่าไหร่ครับ
ชั่วโมงแรก300ชั่วโมงต่อไปชั่วโมงละ100
อ๋อ อะไรนะครับชั่วโมงแรก
ชั่วโมงแรก300ค่ะ ชั่วโมงที่สองก็100 100ไปเรื่อยๆ
เฮ้ยมีเพื่อนมามีเพื่อนมา
อย่านะไอ้ดำ
เสียงดำ
ตรงนี้ที่แพรจะมีทั้งขนมมีกับข้าวขายมอแม่
มีค่ะ
มีขนมมีกับข้าว
ค่ะ
เอาอย่างลูกสาวกินนี่ก็ได้นี่
มีเป็นเมนูให้
อันนี้เป็น ขอบคุณหลายๆนะคะ
ขอบคุณครับแม่ขอบคุณครับ บักอันนี้ขึ้นยากแถบบักเครื่องนี้
ไป จ้ายังวะ
เอาเอ้ยผมที่ให้ยางดูอยากยางอยากยางอยากยาง
เอาลงเอาลงเอาลง
ไปเดี๋ยวพ่อเดี๋ยวลูกคนสุดท้ายลูกก่อน
อ๋อนี่บอกพ่อนี่บอกครับ
จ้าจ้าจ้า
ไปตามพ่อไปเดี๋ยวเอาของท้ายรถก่อน อันนี้กระจ้างยางบ่มีทิศบ่มีทางเด้อ เนี่ย
แม่
อุ้ยวัว
พวกลูกตกลงแพ้ไหนขอ
วัวดูหนูเจอวัวไม่ได้ลูกไม่ได้ไม่ได้วัว
แม่
เดี๋ยว
ตอนนี้ผมได้ผู้ดูแลน้องหมานะครับพี่ๆสองคนก็คือนักร้องก็คือน้องเจมส์สลาชุด
เดี๋ยว
<laughs> น้องเจมส์สลายุทธจากช่องไอเจมส์นะครับนี่เลย
สารยุทธ ครับผม สวัสดีครับทุกคน
แล้วก็คุณขวัญพัชรีจากค่ายเพลงพอดีหมวนนะครับ
ค่ะเดี๋ยวตอนเนี้ย
ผู้ฆ่าไก่ยาแตะ
พลุงพลังมากเลยตอนเนี้ย
พวกผมก็อยากจะ
ใช่อยากยกมือ
ยกมือไหว้อยู่นะครับ แต่พวกพี่ดูสิ
แต่ พี่ดูก่อนนะคะว่าไม่มีมือที่จะบัดดีแล้ว
คือน้องคนที่ดูหมาดูแลหมาเราแต่ละคนคือดีกีก็คือเป็นนักร้องแล้วเราก็ลากนักร้องมาดูแลหมาแล้วดูหมาเรา และข้างหน้าคือวัวที่ฉันกำลังคิดอยู่ว่าฉันจะเอา
นั่นเห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะ
ยังไงดีฉันจะเอายังไงดีวัวโอ้ยอย่าเฝ้าน้ำไปปั่นหูทางเลยโดนนี่ปากกันนี่
ไปเฮาพี่ขวัญเฮา
ป้าเขา
ไปสองคนน่ะน้ำไปก่อน
มามีไหมล่ะ
คนรู้ทาง
บักนี้ต้องอุ้มบักนี้
รู้ทางอะไรล่ะหลงทาง
<laughs> เอ้า
คนนี้ต้องอุ้ม เพราะวัว
นี่นี่วัว
ตรงนี้ป่ะแม่
จ้าสุดท้ายลูกตรงไปเลยค่ะทางสุดท้าย
เดินนำ
พ่ออยู่ถ่ายอยู่กุละ เอาพ่อห้องเอาลูกไปนั่นไปเลย
เราได้แพรแล้วเดี๋ยวขอเข้าแพรก่อนอะพี่แอมหนูขอเข้าแพรก่อนแม้นจะอยากหูอยากเฮ็ดอยากหยังได้ดูนี่นะเบิ่งเด้อ
เออ
ผมก็ไม่เข้าใจว่าเขาต้องการอะไรของเขา เนี่ย
ก็หนูยังไม่เคยมาไงป๊า
กูจะสวยอยู่เด้
คือสำรวจอย่างนี้เหรอ
ป๊า ก็หนูยังไม่เคยมาไงป๊าป๊า
นะนะนะอย่าโดดนะอย่าโดดอย่าโดดนะ
อย่าพึ่งลูกอย่าพึ่งเฮาออกไปทางเฮาออกไปก่อน
ใจเย็นใจเย็น
เอาสิใส่เราบ่เดี๋ยวนี้นะ ว่างของข้าวเดียว ขึ้นมาแม่ พูดน่ะพูดน่ะ อาจจะแม่นเลือกโตมาถือแข้ง
เออ อยากเล่นน้ำครับ
เราอยากเล่นน้ำแล้วเนี่ย
โอ้
พูดน่ะพูดน่ะพูดน่ะขึ้นมาขึ้นมา
ลงบ่อนี้ก่อนมั้ง
ขึ้นมา เดี๋ยวเรามาคุยกันก่อนเลยเดี๋ยว
<laughs> จะไปอย่างเดียวเลยอะ
พร้อมกระโดด
พร้อมโดดมากเลยอ่ะเขามา
พร้อมกระโดดมากเลยเดี๋ยวเราคุยกันก่อนว่าจริงๆอ่ะเก่งไหมอยากให้หนูเล่นข้างนอกนะสิ่งที่หนูต้องเล่นคือหนูเล่นข้างในนี้
นี่ ตรงนี้นี่เอง
หนูเล่นข้างในนี้
ปลอดภัยด้วย
นะครับพี่ๆอันนี้คือแพที่หนองเลิงนะครับการลากแพนะครับพี่ๆเดี๋ยว
จ้องจะลงอย่างเดียวเลย
มันจ้องจะลงอย่างเดียวการลากแพคือเราจะต้องใช้เรือหางยาวแบบนี้ในการดึงออกไปนะครับพี่ๆคือคุณลุงเนี่ยก็จะดึงเราไปปล่อยไว้ที่กลางแม่น้ำนะครับแล้วก็ใครที่ปวดฉี่ หรืออยากเข้าห้องน้ำหนักก็คือต้องโทรมาให้คุณลุงลากกลับนะครับแต่ทางที่ดีคือเตรียมตัวให้พร้อมก่อนเดินทางนะครับพี่ๆแต่ว่าผมมั่นใจนักท่องเที่ยวกว่า
อืม
99.99% ถ้าไม่ปวดหนักเพราะว่าโดดลงน้ำจบแต่อันนี้ผมไม่แนะนำนะเพราะผมก็จะไม่ทำแบบนี้
<laughs>
เดี๋ยวเราไปดูเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่าการลากด้านหน้ามันเป็นยังไงป้าเหนียวไปดูกันเถอะ
ได้ ไป
เนี่ยคุณลุงกำลังจะทำการลากเราไปปล่อย ตอนนี้ความเร็วของเรือวิ่งด้วยความเร็วประมาณ9 กิโลเมตรต่อ2 วัน <laughs> คุณลุงก็จะนำเราไปปล่อย
<laughs> บรรยากาศดีนะ เอา
มันโดด มันอยากเล่นน้ำลุงมันโดดเลย
อยากเล่นน้ำครับ
เผื่อพอได้เลย
เอ้
นี่ไง
ย ลงไปเลย
นี่ไง
นั่นแหละอยากกูชี้ของหนู
สักทีเถอะลูก มันเป็นจากุชิหนูเล่นตรงนี้แหละ ชอบปะ
<laughs>
ชอบปะชอบนะเนี่ย ลุงครับปกติที่เนี่ยเขาจะมีนักท่องเที่ยวที่พาสัตว์เลี้ยงแบบนี้มาเยอะไหมฮะ
บอกสักเรื่องบอก
ใช่
นี่แน่
ก็มีบ้างนะครับคุณลุงผมถามหน่อยถ้า ทุกคนที่ดูอยู่อาจจะคิดว่าเป็นเพราะผมหรือเปล่าที่พาสัตว์เลี้ยงมาเลยมาได้นะครับ คุณลุงถ้ามีพี่ๆที่เขาดูแล้วเขาตามมาแพคุณลุง แล้วเขาจะเอาสัตว์เลี้ยงอย่างเช่นน้องหมามาอย่างเงี้ยทุกคนสามารถเอามาได้หมด เอามาได้หมดใช่ไหมครับคุณลุงตอบว่าเอามาได้หมด
มาได้นะครับ
ได้ใช่ไหมลุงมาได้ฮะได้
ได้ครับ
โอเค ก็ไม่ได้เป็นข้อยกเว้นเฉพาะอินฟลูเอนเซอร์ท่านนี้นะฮะอินฟลูเอนเซอร์ท่านอื่น
อืม
ที่จะพาเจ้าของมา
มาได้
<laughs> อินฟลูเอนเซอร์
<laughs>
ก็สามารถมาได้นะครับพี่ๆย้อนแสงใช่ไหมผมรู้
ใช่ใช่ย้อนแสงแต่ก็สวยดีนะเขาถ่ายรูปอะ
คำถามคือ เขาคิดอะไรของเขาอยู่ครับมันเป็นยังไงลูก มันเป็นปัญหาชีวิตขั้นสูงหรือยังไงคือแบบมันมีความเครียดอะไรในใจทำไมต้องมานอนตรงนี้ ฮะ ทำไมต้องมานอนตรงนี้ ฮ้อนครับแต่ว่าได้เล่นน้ำแล้วได้ฮ้อนม่วนหลายคันได้เล่นนี่ไปคุณลุงจะไปแล้วคุณลุงจะไปทิ้ง คุณลุงจะทิ้งผมแล้ว
A few moments later.
เสี่ยวจังไหนกับชีวิตนี่เอาให้ลงกับบ่ลงให้เล่นกับบ่เล่นเอาสิโดดเอาโดดไหมเอา
โดดบ่
โดดแม่โดดนี่โดดโดดเอ้ยนาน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 โดดอีหลีโดดอีหลีโดดอีหลี โดดอีหลี มามามาบักหมาหน้ามาทางนี้มาทางนี้
มาทางนี้ลูก
มาทางนี้มาทางนี้ มาทางนี้
พี่ ได้ยินเสียง
มาทางนี้มาทางนี้ มาทางนี้ มาทางพี่
มองกล้องไหน
มองกล้องหน่อยมาทางนี้ตรงนี้ มาพี่มาพี่ ลอกกินก่อนลูกลอกกินก่อน
บอใส่ตู้ชีพบ่
มีซูซี่ปะ
เออ หนีหนี
มี
โยนมาโยนมา
กระโดดเลยกระโดดเลย ป๊าด <laughs> พวกเดียวกันนี่พวกเดียวกัน
เห็นแล้ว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 
พวกเดียวกัน
เอาชูชีพหน่อยมาเอาชูชีพหน่อยมา
ชูชีพน้อยโอ้แล้วชูชีพน้อยมันติดพี่พันค่อยๆดึงนะ
ดึงขึ้นก่อนดึงขึ้นก่อน ดึงขึ้นก่อนดึงขึ้นก่อน
มาดูมามาลงมา
เออดึงขึ้นก่อนดึงขึ้นก่อนใส่ชูชีพก่อน ใส่ชูชีพใส่ชูชีพ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
น้ำคอดังน้ำคอดัง
อึ๊บอึ๊บอึ๊บ
เมื่อกี้ตอนโดดลงไปรู้ป่ะคิดอะไร มีจระเข้ป่ะวะ
กุญแจร้อน
มันเป็นของเหลวไปแล้ว
<laughs>
คือเมียเร็วแถวนี้นะ ใส่ชูชีพก่อนลูก
มันใส่ได้
เหนียว
เร็วเร็วเร็ว
ใส่ได้บ่ล่ะ
มันเป็นของเหลวไปแล้วบางเหนียวนะ
ใส่ได้ใส่ได้อยู่
เออ มันใส่ได้แต่มันเป็นของเหลว
ไม่ให้ความร่วมมือ
มามามา
ลงบ่บัด
มามา
โดดวันนี้ลูก
โดดมานี่โดดทางนี้
พี่วันฝาก
โดดทางนี้
ครับ
มาโดดทางนี้ เอาโดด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 
แล้วบักฟองหน่อย
โดด เอาโดด โดด
<laughs>
โดดตุ้ม
ไม่โดนแล้ว
โดด มึงคือบ่โดดมานี่ โดดเมีย เอามันใช้ซูซี่ไปแล้วว่าโดดมาที่นี่
<laughs>
ไปบ่เป็นตัว
เมืองกูล่องก่อน
กวนมานี่ เออลงล้อลงล้อ
กวนตีนกูมึง
<laughs> กระโดดเท้าสวยๆหน่อย
ไม่เอา
นี
ตามมาลูก่ ตามมา
เอาลง
เอา
ไป
โดดมาโดดมา
มาทางนี้เดี๋ยว
โดดมาโดดมาโดดมา
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
โดดมา โดดมา มา
โดดลูก
<laughs>
โดด
โดด
โดดโดดโดด
โดด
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 โดดแล้วเอา
โดด โดดมาไอ้แกนี่
โดดโดดโดด
โดดมาโดด
ไป ไปด้วยแล้วไปด้วยแล้ว
ไปซ้าย มาพี่ ไปซ้าย
<laughs> นำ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 
มันไกล
เก่งตามไปเลย
คือขึ้นแล้วนะ
คือแล้วจะขึ้นแล้วจะขึ้นแล้ว เอาบอกหมดแรง
เอาขึ้นขึ้นขึ้น เอายกยกยก
<laughs>
เออยกยกยก
อึบอึบอึบ
ยกขึ้นเออ
<laughs>
โอ้ย เขาขึ้นไป อย่ามาเหลียวบ้างนะ เดี๋ยวฟาดแบบเหนียวผู้แห้งหลาย เบิ้ง ยังมาทันเด็กพ่ออยู่พุ่นอ่ะ ฟาด มันแรงเยอะมาก โหเหนื่อยนะเนี่ย
แล้วดูนั่งแล้วดูน้องนั่ง
เป็นไงบ้างลูก โอ้ย
เอ้ ยคิมิโมโตะ
โอ้ย
น่ารักเด้
ทุกคน ปลาข้าวเหนียวมันว่ายน้ำเก่งเนาะ มึงเกิดเป็นป่าบ่สั้นนะ ฮะ หอบได้นี่ พักก่อนพักก่อนขอน้ำ
น้ำ
สตาร์ทสตาร์ทขอน้ำเนี่ยสตาร์ทสตาร์ทเร็วๆทีตะคิวกินตะคิวกินกินน้ำก่อนกินน้ำก่อนกินน้ำก่อน
ขอน้ำขอน้ำขอน้ำ น้ำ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 
กินน้ำก่อนกินน้ำก่อน
จกจก
เข้าน้ำเข้าน้ำ
กินบ่
ไม่กินเด้
บอก
แต่คนต้องกินนะคนเหนื่อย
โคตรยากในก่อมันเนี่ย
มาอีกก่อน เดี๋ยวโดดลงตุ่ม
อย่ามองนะ
พอใจไป มวนแน่เนาะมักแน่เนาะเพื่อนนี่ มาบอกรักกูจุ๊บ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 อยู่นี่ มวนได้เนี่ย ทำก็ออก เอาเติมน้ำเติมน้ำ
คนเนี่ยแหละอยากเข้าน้ำน่ะมา
เอ้า
มีแต่คนมา ได้ขี้มูกติดตาวะ อัน ผมบอกก่อนว่า โอ้ยไม่พาเล่นแล้วไม่พาเล่นละ ลูกข่อยเมื่อย
เบิร์ดอีหลีเป็นของเหลวไปแล้วอ่ะ
เบิร์ดอีลีป่ะลูก
เป็นของเหลวไปแล้ว
เบิร์ดแล้ว เฮ้ย ผ่านมันหมดแค่นี้จริงๆเหรอลูก เหนื่อยเหรอ ขอพักเหรอ
ก็พักก่อน
ผมจะมาพูดถึงความรู้สึกผม ตอนที่ลงไปอ่ะแบบขามันโดนนะไอ้ขามันโดนแบบสาลายอ่ะแล้วมันรู้สึกแบบ มันเหมือนมีอะไรหยุ่ยๆมาพันที่เท้ามันกลัวแล้วคิดว่าเฮ้ยมีงูปะวะ มีจระเข้ปะวะความคิดเฮ้ยปลา
เฮ้ยอะไรนะปลาไหนนะ
มันโดด ปลามันโดด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ปลามันโดด
เฮ้ยปลาน้อย
ให้น้องพักก่อนดีกว่า ตื่นแล้วค่อยเรียกคุณลุง เอาเรากลับเข้าฝั่งโอเคไหมลูก
A few moments later.
ตอนนี้ เรากำลังกลับเข้าฝั่งนะครับซึ่ง ไอ้เหนียวน้อยของผมกลายเป็นของเหลวไปแล้วเรียบร้อย เป็นไงบ้างลูก
<laughs> มอมแมมแท้
หมดสภาพ เหนียวน้อยร้อยเข็ม กลายเป็น มนุษย์ของเหลวไปแล้วเป็นหมาของเหลวไปแล้วดูเลย
โยพาน้องเต้นหน่อย <laughs> เออ
ไป กลับบ้านกันครับพี่ๆเหนียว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 บันไดอยู่นี่ลูก บันไดอยู่นี่ บันไดอยู่นี่ ไป ไปละอาตาละ บันไดอยู่นี่ บันไดอยู่ตรงนี้ โอ้ยบักขี่กระโปกเอ้ยไม่เข้าไป ทุกคนว่าผมจะได้กลับบ้านไหมวันนี้ไปโอ้ยโอ้ย จะแมนบ่หูจากความป่านหมาเนาะมึงนี่เนาะ ทางนี้ ทางนี้ เอ๊ จับได้จับได้ล่ะจับได้ให้น้องจับไหม จับได้จับได้ อ่ะให้นะจับได้ครับ จับได้ครับ <laughs> จับได้จับได้ มาจับหัวเร็วมาลูบหัวเร็ว ลูบหัวได้ลูบหัวได้ น้องเหนียวไม่กัด น้องเหนียวไม่กัดขนาดโจรขึ้นบ้านหนูยังไม่เห่าเลย โจรขึ้นบ้านนอนเล่นกับโจรไหมครับพ่อ ครับ โอ้ <laughs> bye bye อะ bye bye ก่อน bye bye ก่อน bye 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 ก่อนไปกลับบ้านไปกลับบ้านกัน สำหรับ EP นี้เราต้องขอเดินทางกลับบ้านแล้วนะครับพี่ๆใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe ให้วุ่นวายสตอรี่ Channel แล้วก็อย่าลืมแหล่งท่องเที่ยวอะไรนะแพล่องแอดหนองเลิง นะพี่ๆทุกคนสามารถปักหมุดมาได้นะครับ GPS บอกถ้าแบบจะมาบอกว่าต้องมาทางนี้เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาปักเหงีกนี่เขาจะสีมานะ เปิด GPS หันล่องแพหนองเลิงหันหอดเลยกัก ก็ถ้าจากถ้ำนาคามา ไม่ไกลนะครับพี่ๆแถวนี้มีที่พักไหม ก็ไม่มีอีกนั่นแหละ <laughs> มันมีถามชาวบ้านได้มันมี แม่แถวนี้มีหม่องพักบ่ครับ มีแม่นบ่ มีแถวนี้แม่นบ่สามารถให้แม่ติดต่อได้บ่สมมติอยากมาล่องแพมีรีสอร์ทให้เพิ่นพักบ่ครับ ก็นี่ที่เพิ่นมานะครับ ก็อย่างที่ผมบอกนะครับ จากถ้ำนาคาลงมาปุ๊บพี่โทรได้เลยนี่แพนี่ผมอ่านเบอร์ให้ 0942643565 พี่ๆติดต่อแพที่นี่นะ จะเป็นร้านอาหาร <laughs> จะเป็นร้านอาหารแล้วก็ ให้แม่ๆสำรองห้องพักให้ได้นะครับสำหรับวันนี้วุ่นวายสตอรี่ Channel ขอลาไปก่อนนะครับ <laughs> บ๊ายบายลูกบ๊ายบาย
สวัสดีครับ
เมียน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 
ของน้องเนี่ย
เพิ่นกดไลค์ไปเพิ่นกดแชร์ไปเพิ่นกดติดตามไปเฮ้อันเบิงฟรี่นี่ซุ่มนี่
กดด้วยนะคะ
<laughs>
ไป
ช็อต feel แฮง
ช็อต feel
อำเข้าไปนั่งอำเข้าไปนั่ง
เฮ้ยเก่ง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 
อุ้ยปิดประตูไหม